สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมรับฟังรายการ ครูโจ้นเล่าเรื่อง เรื่องราวที่จะได้นำมาเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังกัน ในวันนี้ก็จะเป็นคำทำนาย ของหมอปลายเกี่ยวกับวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ ก็ได้กลายมาเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากเลยทีเดียวในขณะนี้ เมื่อชาวโซเชียลมีเดียนั้น แห่พากันย้อนชมคลิปคำทำนาย ของหมอดูชื่อดัง หมอปลาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ ที่มีความสามารถที่จะสามารถสัมผัส กับท่านพญายมได้ และสามารถที่จะทำนายถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ ซึ่งในอดีตนั้น หมอปลายเธอก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ เกี่ยวกับคำทำนายในอนาคตเอาไว้ ซึ่งก็ถือได้ว่าคำทำนาย นั้นแม่นมากเลยทีเดียว และก็ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน สำหรับคำทำนายที่หมอปลาย ได้ทำนายเอาไว้เกี่ยวกับวิกฤตการณ์โควิด -19 หมอปลายบอกว่า ต้องขอโทษจริงๆนะคะ จริงๆแล้วปลายไม่อยากจะพูดที่ไหน ขอพูดที่นี่ก็แล้วกันในรายการ Woody ขอพูดเป็นทางวิทยาศาสตร์ ทางวิทยาศาสตร์เราก็เห็นแล้วว่า มันเกิดขึ้นอย่างไร แต่สิ่งที่ปลายสื่อก็คือ ค่อนข้างจะสื่อได้มากกว่าก่อนหน้านี้มาพักหนึ่งแล้ว ว่ามันจะเกิดโรคระบาดขึ้น แต่ปลายก็ไม่ทราบว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ คือท่านพญายมก็เคยบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านจะให้สิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ปล่อยสารลงมาเพื่อจะมาทดแทนกับคำว่าสงครามโลกในครั้งที่3แล้วดวงของโลกก็ประมาณปลายปีนี้ และปลายปีหน้า เราก็จะต้องเจอกับเรื่องของสงครามโลกในครั้งที่3ได้เกิดขึ้น ระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่ แต่ทีนี้อยู่ดีๆ การปล่อยสารตัวนี้ลงมา มีคนรับสารที่ได้รับค่อนข้างที่จะแม่นยำ และมั่นคงเลย ทำให้ตัวนี้กระจายไปได้เร็วมาก แล้วก็ทำให้ผู้คนเสียชีวิตกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งการเสียชีวิตมันเป็นอะไรที่เกินสิ่งที่ท่านบอกเอาไว้ มีการพัฒนาของโรคนี้มันเกินที่จะควบคุมได้แล้ว อยากให้ทุกคนมองแบบนี้กันก่อนนะคะ ว่าแย่ที่สุดนั้นก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงหรือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ คือโรคภัยไข้เจ็บถ้าไม่มีการจัดการที่ดี หรือไม่มีวัคซีนก็ไม่มีวันที่จะดีขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจส่วนนี้ก่อน แต่ว่าสิ่งที่ปลายเห็นน่ะ ตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ ก็คือช่วงเดือนกันยาตุลา มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงบริหารจัดการคน ซึ่งถ้าการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่เกิดขึ้น ช่วงนี้คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโรคโควิด-19 นี้ แล้วก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นจะเป็นอะไรที่ควบคุมได้แล้ว ไม่หนักเท่ากับปัจจุบัน หมอปลายยังกล่าวอีกว่ายังไงเราก็ผ่านมันไปได้อยู่แล้ว มนุษย์เราเก่งมาก เพียงแต่สิ่งที่ปลายกลัวมากๆนั้นก็คือ โรคนี้จะไปผสมกับโรคพิษสุนัขบ้า คือถ้ากันได้นะคะ มันก็จะไม่หนักไปกว่านี้ ถ้าเราผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าตัวนี้ปลายไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นภายใน 3 ปีหรือ 5 ปี แต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆ นอกจากวัคซีนตามข่าวแล้ว อยากให้ทุกคนนั้นอดทนรอ อยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดหนึ่ง สิ่งที่ท่านสอนเรามาที่เราจะต้องนำมา ก็คือเรื่องของความอดทน และความไม่ประมาท คนที่จะรอดได้ในช่วงโรคโควิดวิกฤตนี้ ถือเป็นช่วงวิกฤตในกลียุค คือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง การเพิ่มบุญบางทีอาจจะฟังเป็นเรื่องงมงาย แต่มันก็ยังมีความหวัง แล้วมันก็สามารถที่จะช่วยคนได้ คนที่โดนผลกระทบในช่วงนี้ก็คือคนที่ใช้บุญมาจนหมดแล้ว แล้วก็เป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรเป็นส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอดอยู่ได้นั้นก็ต้องถือว่ามีบุญมาคอยอุ้มในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์ อยากให้ทุกคนนั้นหันกลับมาดูในเรื่องของการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับตัวเอง เวลาที่กักตัวเราสามารถสวดมนต์ได้ ปลายแนะนำเลยนะคะ ให้สวดบทพาหุง บทชินบัญชร บทยอดพระกัณฑ์ปิฎก และบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้ง 4 บทนี้สามารถที่จะนำมากรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ทำให้อะไรมันคอยฉุดเราตลอดเวลานั้น มันก็ได้ลอยขึ้นมาบ้าง ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นคำกล่าวของหมอปลาย ที่ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับการทำนายโรคระบาดของโรคโควิด-19 ที่จะหนักสุดในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกา แล้วก็จะบรรเทาลงในเดือนมีนาคมนะครับ สำหรับเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นแต่เพียงความเชื่อในส่วนของแต่ละบุคคลนะครับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จงโปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ท่านหมอปลาได้กล่าวเอาไว้ นั่นก็คือในเรื่องของการสร้างบุญบารมี การสร้างบุญบารมีจากการสวดมนต์พระคาถาต่างๆนั้น อาจจะไม่ใช่ยาอันวิเศษ แต่ท่านผู้ฟังเชื่อเถิดนะครับว่าการสวดมนต์นั้นทำให้จิตใจของเรานั้นดีขึ้นอย่างจริงจังเลยทีเดียว การเอาจิตใจไปน้อมรำลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบทพระคาถาต่างๆนั้น หากท่านผู้ฟังนำไปสวดอย่างตั้งอกตั้งใจ ก็เชื่อแน่ว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จะมีจิตใจสงบร่มเย็น ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท เมื่อเราไม่ประมาทแล้ว บวกกับความรู้ และเทคโนโลยีที่ทุกคนทุกท่านนั้นศึกษาเรียนรู้มา ก็จงป้องกันตัวเอง จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเหล่านี้ อาศัยบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการสวดมนต์ การให้ทาน การรักษาศีลภาวนา ก็อาจจะทำให้ท่านทั้งหลายนั้น อยู่รอดปลอดภัยจากการระบาดครั้งใหญ่ของโรคระบาดโควิด-19 ในครั้งนี้ และเชื่อแน่ว่าโรคใดมีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่ก็ย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา ดังที่พระพุทธองค์ทรงได้เคยสั่งสอน เพียงแต่ว่าตัวของเรานั้นจะสามารถอยู่รอด รอดพ้นปลอดภัยจากพิบัติภัยในครั้งนี้ได้หรือไม่ หากท่านทั้งหลายนั้นตั้งอยู่ในคุณงามและความดี เชื่อแน่ว่าอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลนั้น ก็จะเห็นและอนุโมทนาในคุณงามความดีของท่าน แล้วก็จะช่วยปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลายนั้น ปลอดโรคปลอดภัย และปลอดจากโควิด-19 ที่กำลังระบาดหนักอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ